อานิสงส์ของการถึงพร้อมด้วยทัศนทิฏฐิ สูตรที่หนึ่ง ครั้งหนึ่งที่พระเชตวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเอาปลายพระนขาช้อนฝุ่นขึ้นเล็กน้อยแล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนี้ข้างไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อย ฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพีย่อมไม่ถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนของมหาปฐพีนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ความทุกข์ของท่านส่วนที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่าความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อยเมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อนย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน กล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสัตตขัตตุปรมะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักษุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้สูตรที่สอง สูตรที่สองและสูตรต่อไปเป็นสูตรที่ตรัสถึงประโยชน์ของความสมบูรณ์ด้วยทัศนทิฏฐิแห่งความเป็นพระโสดาบันเหมือนกันทุกตัวอักษรในส่วนที่เป็นอุปไมย ต่างกันแต่อุปมาซึ่งทรงนำมาใช้เป็นเครื่องเปรียบเทียบแต่ละอุปมาเป็นลำดับไป ในทุกๆสูตรดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนสระโบกขรณียาว50 โยชน์กว้าง50 โยชน์ลึก50 โยชน์มีน้ำเต็มเสมอขอบกาดื่มได้สะดวกมีอยู่ ลำดับนั้นบุรุษพึงจุ่มแล้วยกขึ้นมาซึ่งน้ำด้วยปลายแห่งใบหญ้าคา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำที่บุรุษจุ่มแล้วยกขึ้นมาด้วยปลายแห่งใบหญ้าคาเป็นน้ำที่มากกว่าหรือว่าน้ำในสระโบกขรณีนี้มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำในสระโบกขรณีนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำที่บุรุษจุ่มแล้วยกขึ้นมาด้วยปลายแห่งใบหญ้าคามีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำในสระโบกขรณีย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น ละถึง สูตรที่สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำใหญ่เหล่านี้คือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหีไหลมาบรรจบกันในที่ใด ลำดับนั้นบุรุษพึงนำน้ำขึ้นมาสองหรือสามหยด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำสองหรือสามหยดที่บุรุษนำขึ้นมาเป็นน้ำที่มากกว่าหรือว่าน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำสองหรือสามหยดที่บุรุษนำขึ้นมามีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น สูตรที่สี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำเหล่านี้คือแม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหี ไหลมาบรรจบกันในที่ใด น้ำนั้นพึงถึงความสิ้นไปหมดไปยังเหลืออยู่สองหรือสามหยด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นน้ำที่มากกว่าหรือว่าน้ำที่ยังเหลืออยู่สองหรือสามหยดมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำที่ยังเหลืออยู่สองหรือสามหยดมีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำตรงที่แม่น้ำบรรจบกันซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้นสูตรที่ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงโยนก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนลงไปบนมหาปฐพี ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่บุรุษโยนลงไปแล้วนั้นเป็นดินมากกว่าหรือว่ามหาปฐพีมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่า ก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่บุรุษโยนลงไปแล้วนั้นมีประมาณน้อย ดินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพีย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งมหาปฐพีนั้น สูตรที่หก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาปฐพีพึงถึงความสิ้นไปหมดไปเหลือก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร มหาปฐพีที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นดินที่มากกว่าหรือว่าก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่ยังเหลืออยู่มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปฐพีที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าก้อนดินมีประมาณเท่าเม็ดกระเบา7ก้อนที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย ดินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปฐพีที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งมหาปฐพีนั้น สูตรที่เจ็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงนำน้ำ2หรือ3หยดขึ้นจากมหาสมุทร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร น้ำ2หรือ3หยดที่บุรุษนำขึ้นแล้วเป็นน้ำที่มากกว่าหรือว่าน้ำในมหาสมุทรมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำในมหาสมุทรนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำ2หรือ3หยดที่บุรุษนำขึ้นแล้วมีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนของน้ำนั้นสูตรที่แปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรพึงถึงความสิ้นไปหมดไปยังเหลือน้ำอยู่2หรือ3หยด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร คือน้ำในมหาสมุทรซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นน้ำที่มากกว่าหรือว่าน้ำที่ยังเหลืออยู่2หรือ3หยดมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำในมหาสมุทรซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นน้ำที่มากกว่า น้ำที่ยังเหลืออยู่2หรือ3หยดมีประมาณน้อย น้ำนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับน้ำในมหาสมุทรซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งน้ำนั้น สูตรที่เก้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษพึงโยนกรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7เม็ดเข้าไปที่เทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7เม็ดที่บุรุษโยนเข้าไปนั้นเป็นของมากกว่าหรือว่าเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์นั่นแหละเป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7เม็ดที่บุรุษโยนเข้าไปมีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งเทือกเขานั้น สูตรที่10ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์พึงถึงความสิ้นไปหมดไป หรือกรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วเป็นสิ่งที่มากกว่าหรือว่ากรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ดที่ยังเหลืออยู่มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วนั่นแหละเป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดพันธุ์ผักกาด7 เม็ดที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อหิมพานต์ซึ่งสิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนแห่งเทือกเขานั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยสัมมาทิฏฐิเป็นบุคคลผู้รู้พร้อมเฉพาะแล้ว ความทุกข์ของท่านที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วย่อมมากกว่า ความทุกข์ที่ยังเหลืออยู่มีประมาณน้อยเมื่อนำเข้าไปเทียบกับกองทุกข์ที่สิ้นไปแล้วหมดไปแล้วในกาลก่อน ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสนกล่าวคือความสิ้นไปแห่งกองทุกข์ของพระโสดาบันผู้เป็นสักตคตุปรมะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ การได้เฉพาะซึ่งธรรมจักษุเป็นไปเพื่อประโยชน์อันใหญ่หลวงอย่างนี้ ดังนี้แล